สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆนะคะมาดู กิจกรรมในช่วงเช้านะคะของควาญเสือนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ควาญเสือก็จะมาทำความสะอาดหลักช้างตกมันนะคะ ในช่วงนี้คุณปู่ทองใบนะคะ ก็ตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกมันได้ประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ตกมันได้ 10 กว่าวันแล้วนะคะ ก็การทำความสะอาดก็จะต้องพิถีพิถันนิดหน่อยนะคะ ก็ เกรงนะคะว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้อง ป้องกันนะคะ เซฟทั้งช้างและคนเลยนะคะ คราดนะคะก็จะยาวกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้องสาวยาวๆนะคะ ถ้าใช้ไม้สั้นแล้ว เกิดคุณปู่กระโดดใส่นะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ ที่ควาญเสือมาเลี้ยงคุณปู่นะคะ ยังไม่มีท่าทีนะคะว่าจะกระโดดใส่หรือว่าจะทำร้ายเลยสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ก็ ยังปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปกติดีนะคะ นี่ควาญเสือก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ควาญเสือก็ทำไปเรื่อยๆทำไปด้วยระแวงไปด้วยนะคะ ก็เนื่องด้วยที่ว่าคุณปู่ตกมันเราก็ต้องจะ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ช้างนะคะ แต่ละเชือกนิสัยนะคะ เวลาตกมันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเชือกเนี่ยควานสามารถเข้าได้นะคะ บางเชือกเนี่ยควานก็ไม่สามารถเข้าได้นะคะ บางเชือกก็ให้แบบว่าควานไม่ควานผู้หญิงเข้านะคะ บางเชือกก็ไม่ให้เข้าเลยนะคะ ไม่ให้แตะต้องตัวเลยนะคะ แต่ว่าคุณปู่ทองใบนะคะ ยังอารมณ์ดีนะคะ ยังแบบเข้ากวาดเข้าทำอะไรได้นะคะ แต่ว่าถ้าใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะ ก็ไม่น่าได้นะคะ แต่ว่ากวาดหลักโยนหญ้าอะไรนะคะทำได้ปกตินะคะ นี่เขาก็จะมีแบบว่ามองตามควาญเสือเล็กน้อยนะคะ เนื่องด้วยเขาแบบว่ามีอาการระแวงเล็กน้อยนะคะ ช้างตกมันนะคะ ส่วนมากเขาก็จะ แบบไม่ชอบให้ใครแบบมายุ่งกับเขานะคะพี่ๆเหมือนเขาแบบจำศีลนะคะฟีลจำศีลแบบ เธออย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันแบบอารมณ์ไม่ดีอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ในการทำความสะอาดแต่ละครั้งนะคะ ในช่วงเช้าของควาญเสือนะคะ กับคุณปู่นะคะ จะใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าวันนั้นนะคะ คุณปู่จะ อึเยอะหรือเปล่านะคะ เวลาเก็บอึก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ในช่วงตกมันนะคะ เพราะว่าบางทีก็คุณปู่นู่นเข้าไปอึข้างในสุดๆเลยนะคะ ควาญเสือก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ แต่ว่าในช่วงตกมันนะคะควาญเสือสามารถเข็นรถเข็นนะคะ ไปเก็บขี้ได้ใกล้ๆแบบไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่าคุณปู่ตกมันนะคะ พี่ๆก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ คุณปู่จะตกมันในช่วงเดือนธันวานะคะ ไปถึงกลางเมษานะคะ พี่ๆจะตกประมาณ 3-4 เดือนโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวพี่ๆก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในช่วงเช้าที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ กลางวันนะคะจะร้อน กลางคืนก็มีลมนิดๆบางวันนะคะ ก็ร้อนทั้งวันเลย ร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อากาศสุรินทร์นี้เอาใจไม่ถูกเลยนะคะพี่ๆทางบ้านนะคะ ที่ชมอยู่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวลม เดี๋ยวหนาวนะคะ เดาใจกันไม่ถูกเลยทีเดียวเชียวนะคะ เดี๋ยวพี่ๆก็รับชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในการทำความสะอาดครั้งนี้นะคะ ควาญเสือก็มีองครักษ์อีกท่านหนึ่งนะคะ <laughs> มีเป็นคุณอายืนนะคะ มาช่วยเก็บขยะนะคะ ช่วยควาญเสือนะคะ เพราะว่าควาญเสือต้องทำสองเชือกนะคะ ถ้าทำคนเดียวเกรงว่าจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าทางด้านสาวอวบนั้นเธอก็กินเยอะเหลือเกินนะคะ <laughs> จะได้เบาแรงนะคะพี่ๆ นี่นะคะ หลักของคุณปู่ก็ทำความสะอาดใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลืออยู่ฝั่งตรงที่คุณปู่อยู่นะคะพี่ๆ เราต้องมีสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ ให้คุณปู่มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ควาญเสือนะคะจะได้นะคะ ไปเก็บอีกฝั่งนะคะ เรามารอดูกันเลยนะคะว่าควาญเสือจะทำยังไงนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ควาญเสือก็เอาอ้อยนะคะ มาหลอกล่อนะคะ เพื่อที่ตัวควาญเสือเองนะคะ จะได้ไปทำความสะอาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่ๆ เป็นวิธีการหลอกล่อวิธีหนึ่งนะคะ บางวันก็จะเป็นหญ้าเป็นต้นไม้เป็นอ้อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะให้คุณปู่กินอ้อยนะคะ ให้กินอ้อยเยอะได้นะคะ กินเยอะมากไปก็ไม่ดี ไม่กินเลยก็ไม่ได้นะคะ ต้องกินหลายๆอย่างผสมกันไป กินหญ้า กินต้นไม้ กินต้นกล้วยนะคะ กินอย่างดีเลยนะคะ ช้างบ้านควาญเสือนะคะ ไม่เคยให้อดให้อยากเลยนะคะ ไม่มีอาหารและตัวควาญเองก็จะกระวนกระวายและเอ๊ะวันนี้จะมีอาหารให้ช้างไหมนะจะกินอิ่มไหมอาหารแค่นี้จะพอหรือเปล่านะคะ ควาญเสือเขาจะแบบกังวลแล้วก็คิดหนักในเรื่องอาหารช้างนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ ช้างอด เอ้ยไม่ใช่นะคะ ควาญอดได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าช้างห้ามอดนะคะ ไม่งั้นควาญเสือเครียดนะคะ ควาญเสือเป็นเครียดแน่นอนนะคะ ช่วงนี้นะคะอาหารของคุณปู่นะคะ กับสาวแป้งก็จะแบบหลากหลายหน่อยนะคะ จะมีเป็นอ้อยต้นสับปะรดนะคะ ช่วงนี้ก็ต้นกล้วยยังหาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นหญ้าใบข้าวแล้วก็หญ้าเนเปียนะคะ ผสมผสมปนปนกันไปนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ ควาญเสือใกล้จะทำความสะอาดนะคะ หลักของคุณปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอึดใจเดียวนะคะ พี่ๆแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะแขกนะคะหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะคะ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์นะคะ เกิดการปะทะนะคะจากชายแดนไทยกัมพูชานะคะ พี่ๆก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณปู่อยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือเงียบมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ ในปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะพี่ๆแม่ๆคะก็อยากให้อะไรๆมันดีขึ้นนะคะ จะได้มีนักท่องเที่ยวมาหาคุณปู่เยอะๆนะคะ พอควาญเสือกวาดเก็บรายละเอียดนะคะ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ ก็เนื่องด้วยว่าคุณปู่ตกมันนะคะ จะสะอาดมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะพี่ๆ ยังไงนะคะ ก็ฝากพี่ๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวควาญเสือด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ากระแสตอบรับคลิปนี้ดีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ ให้พี่ๆ ดูอีกเรื่อยๆ เลยนะคะ จะเป็นคุณปู่เป็นสาวอวบนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ก็ฝากพี่ๆ แม่ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ